ก็มีโมเลยค่ะเนาะ เขามาขอกำลังใจกันแล้วค่ะตอนนี้ จุบปากกันแล้ว
นอน
คิดถึงซึ่งกันและกัน อะไรอ้วน โอ้ย อะไร เออ รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วว่าคิดถึง <laughs> ไปเลย พี่งามนอนหลับปุ๋ยเลย งามตานอนแล้วบ่
อืม อืม อืม
เสียงกรนไหม
แล้วเราจะ อืม
อะไรลูก โอ้ย <laughs> งามตา งามตา งามตาบอกมีอะไรให้หนูกินมั่ง งามตาก็อยากกินอย่างเดียวเลยนะ ไปนอนกับพ่อเลย ดูพี่งามหลับปุ๋ย เขามาอ้อนกันค่ะทุกคน พ่อลูกเขาอ้อนกันแล้ว งามตาดิ งามตาไม่อ้อนพ่อบ่ พ่อไปไหนมาไม่เห็นหลายวัน พ่อไปไหนมาไม่เห็นหลายวันเลย เอาแล้วค่ะ เข้าไปละ
เขาบอกให้ไปแอดมิดที่บ้าน ไม่ได้แอดมิดโรงพยาบาลเนาะ เราแอดมิดที่บ้านเลย นอนด้วยกันนี่แหละฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน
งามตาเคาะให้ เคาะให้พ่อหายไวๆ
เลยจับหัวคนละ
หายไวๆนะ
อันนี้ยังคนหายยังนี่
หายไวๆนะ
คนเขานอนอยู่เป็นไข้ไม่สบาย
เขาหาแต่แนวกินเลยงามตาน่ะ หาแต่กล้วยแหละงามตา ย่างหากล้วยอย่างเดียวเลย
ว่าสิ
ดูค่ะทุกคน <laughs> งามตาพ่อปวดตรงไหนเดี๋ยวหนูจะนวดให้ ดูค่ะ
เฮ้ย
จะนวดให้พ่อละ นวดให้พ่อจ๋าแล้ว ปวดตรงไหนเมื่อยตรงไหน
ตัว อิงก้นเลย
จับหน่อยก็ไม่ได้เนาะ หวงตัวแท้ เนาะงามตา เคาะหัวจักบาทดู กัดแล้ว กัดแล้ว งับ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  พี่งามเขาหลับตาเลยอ่ะ อีหยังนี่
พ่อนอนก่อนเนาะ
อีหยังนี่มาอยู่หน้ากล้องนี่คือหยัง โอ้ย หนูอยากให้กอดหนูจังซี่แน่
มากอดมา มากอดมามาเคาะก่อนมา เคาะก่อนมา มาเคาะก่อน
พี่งามบอกพี่งามจะนอน พี่งามลืมตาแล้วพี่งามลืมตา อ้วนอย่ากวนได้ไหมอ่ะ อย่ากวนได้ไหม พี่จะนอนกับพ่อน่ะ เออ คิดถึงหลายวันแล้วพ่อไม่อยู่เด้ พ่อไม่สบายเนาะ ไม่ได้ไปเที่ยวหลายวันแล้วพี่งาม
เจ้า เอาเกือบไปใส่ โอ้ยไปใส่เกือบ ถอดเกิบให้โอ้ถอดเกิบให้
แบบ ใส่ปากพร้อม <laughs> มันไม่ใช่ของกิน โอ้ย เนาะ
ถอดเกิบให้ใส่
พ่อนั่งทับพี่งามทำไมพ่อ ลุกเลย พ่อลุก โอ้ ดูใช้งวงดึงแล้วค่ะ อย่าดึงนะลูก กางเกงบ่ได้ใส่น้ำ ไม่ได้ใส่ส่งด้วย หาวนอนแล้วนั่น อยากนอนแล้วด้วยนั่น ง่วงนอนแล้ว
ดีมน
เดี๋ยวพ่อโป๊ โอ้ย
โอ้ย คนสินอนแล้วมันเหม็น
ดูค่ะทุกคน
โอ้
ดูพี่งามสิ ไปดูหน้าพี่งามสิ ไหนเนาะ โอ้นอนกรุนเลย ลืมหน่วยตา
เย้
กินผ้าแล้วตอนนี้ น้ำตากินผ้าแล้ว อยาก
ผู้ใดรับเลยนอนน้ำเขาตรงนี้
ไม่นอนอ่ะ ไปถูดากพี่งามแล้ว วุ่นวายเนาะคนเขาสินอนเจ้าของวุ่นวายเนาะ ดูคราบน้ำลายอะเพิ่งตื่น <laughs> น้ำตาเพิ่งตื่นไงพ่อ
เอ็งจะมาถูกใจผ้าเขายังไม่ได้ซักเลยเนี่ย ดูมันยกกีออกมาแล้วนี่
ไม่ดูหน้าพี่งามดิ หลับปุ๋ยเลย เออเอา เอา กอดพี่งามแล้วบัดนี้เอา
นี่หอยหลอด
นี่อย่างของเธอละสาว พ่อกล่อมแล้วพ่อกล่อมพี่งามนอนแล้ว โอ้ยอะไรหรอเขานี่
โอ้ย เปิดหมดแล้วนี่ โอ้ ไปไกลๆเลย
หนูก็อยากอ้อนพ่อเหมือนกันหนู พ่อไม่รู้บ่ หนูก็คิดถึงพ่อเหมือนกันนะ พ่อไม่คิดถึงหนูบ่
เย้ เตือ มาแล้วเอมาเอด้วยเอมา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  เอมาเอมาเอ เอมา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 
เอานอนบนหลังพี่งามเลย ขึ้นขี่พี่งามแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขึ้นขี่พี่งามแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้ย โอ้ยดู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 พี่งาม <laughs> พี่งามลืมตา โอ้ยกล่อมพี่งามหรือยังไง พี่งามบอกโอ้ยคอย เมื่อปานนี้แหละคอยเอ้ย โอ้โหดูพี่งามน้ำตาไหลเลยอะทุกคน
โอ้เสียวเสียวหลังดีวะ
ดีใจแห้งพอมาก มากล่อมนอน น้ำตาไหลเลย
โอ้
ลิ้นเลีย ลิ้นเลีย
โอ้
เออ จักอะไรหรอกเนาะ
โอ้โซ่ได้นอนแล้วล่ะ ลุกดีกว่า โอ้ลุกไม่ไหวโอ้โอ้โอ้
พี่งามจะลุกไหม
ไม่เอาง่วงเนาะนอนเนาะโอ้
พ่อลุก นอนเฉย พี่งามจะนอนแล้วนะอ้วนห้ามมากวนนะ หลับเลยพี่งามหลับตาเลยลูก หลับตาแล้ว ส่วนงามตาก็ตามพ่อไปนะคะ เฮ้ย โหย ลุกแล้ว ลุกแล้ว เออ โอ้ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อืด